ตัว recharge นะคะ ตัวนี้จะเป็น power bank ในตัว แล้วก็เป็นไม้เซลฟี่ได้อีกด้วย ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีตัว recharge หนึ่งตัว แล้วก็มีสกรูมาให้นะคะ มี tripod มีสายชาร์จนะคะ แล้วก็มีที่ใส่กับโทรศัพท์มาให้ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งกับ GoPro Insta นะคะ แล้วก็ใช้ได้กับโทรศัพท์บางรุ่นนะคะ เพราะว่าตัวสายชาร์จจะเป็น Type-C และยังมีฝาแบตเตอรี่มาให้เปลี่ยนด้วยนะคะ จะได้สะดวกเวลาที่เราชาร์จไปแล้วก็เล่นไปนะคะ วิธีการใส่นะคะก็แค่ถอดออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบในคลิปได้เลย แบบนี้นะคะ หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นกล้อง Insta นะคะ เราก็แค่เอาตัว tripod ออก แล้วก็หมุนแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความจุของแบตอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวๆเลย และยังสามารถชาร์จได้กับ iPad อีกด้วย ถือว่าดีมาก